สวัสดีค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ เวลาเราพูดกันถึงประกันสุขภาพเนาะ คนขายเนี่ยก็มักจะพูดถึงเฉพาะเคสที่เคลมได้ใช่ปะส่วนดราม่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็มักจะพูดถึงแต่เคสที่เคลมไม่ได้นะ ซึ่งในความเป็นจริงเนี่ยพอเราไปดูกันจริงๆเคสที่มีการปฏิเสธเคลมส่วนใหญ่ที่มันเป็นดราม่าในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมักจะมีสาเหตุมาจากอาจจะเป็นพวกการปกปิดสาระสำคัญหรือว่า pre-existing condition การที่เป็นโรคมาก่อนทำประกันอะไรพวกนี้เนาะ แต่ว่าสิ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันก็คือข้อยกเว้นในกรมธรรม์ประกันสุขภาพที่เป็นเคสแบบที่แบบเคลมไม่ได้จริงๆ เคลมไม่ได้แบบว่าไม่ได้มีการปกปิดไม่ได้ทำผิดอะไรทั้งนั้นแล้วก็มีความจำเป็นทางการแพทย์ด้วยแต่มันอยู่ในข้อยกเว้นที่อยู่ในกรมธรรม์เลยนะคะซึ่งวันนี้กิฟจะมาพูดถึงเรื่องนี้นะคะข้อยกเว้นในกรมธรรม์ประกันสุขภาพเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อนะคะถ้าเราดูจากคำสั่งนายทะเบียนที่ สิบสี่ทับสองห้าหกสี่ เนาะหรือที่เราเรียกกันว่ามาตรฐานประกันสุขภาพใหม่นั่นแหละ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อเนาะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ อ๋อแต่ต้องบอกก่อนนะว่า ยี่สิบเอ็ด ข้อเนี่ยอยู่ในมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่แต่ว่าแต่ละบริษัทประกันหรือว่าแต่ละแผนประกันเนี่ยก็ไม่ได้ว่าจะต้องใช้ ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้ทั้งหมดนะคะบางบริษัทประกันเนี่ยเขาก็เลือกที่จะตัดบางข้อออกแต่ว่าจะไม่มีข้อยกเว้นมากเกินไปกว่าใน ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้นะจ๊ะข้อแรกค่ะข้อที่หนึ่งก็คือความผิดปกติหรือโรคที่เกิดขึ้นตั้งแต่กำเนิดนะคะอันเนี้ยตัวกิฟเองเนี่ยถ้าเป็นเคสที่เคยผ่านตามาเนี่ยก็จะเป็นเคสที่ลูกค้าเนี่ยเป็นภาวะลิ้นหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดเนาะซึ่งเขาก็ไม่รู้มาตั้งแต่แรกเนาะแต่ว่ามารู้เอาตอนที่ อายุประมาณแบบ สิบสี่ สิบห้า แล้วนะคะถึงมีถึงรู้ว่าเป็นภาวะลิ้นหัวใจรั่วตั้งแต่กำเนิดแล้ว เอ่อด้วยหลักฐานทางการแพทย์อะมันพิสูจน์ได้ว่า อาการเนี้ยหรือโรคเนี้ยเป็นแบบที่มันเป็นมาตั้งแต่กำเนิดเนาะก็มีการปฏิเสธเคลมไปเนื่องจากเป็นข้อยกเว้นความคุ้มครองประกันสุขภาพนะคะแต่ในมาตรฐานประกันสุขภาพใหม่เนี่ย ถ้าเราจะอ่านในข้อยกเว้นข้อนี้เขาจะมีอยู่นะว่า ถ้าเป็นภาวะ หรือเป็นโรคที่เป็นมาตั้งแต่กำเนิดอะแต่ว่า ลูกค้าถือกรมธรรม์ประกันสุขภาพนี้มาเกินหนึ่งปี แล้วก็ไม่เคยมีอาการอะไรเกิดขึ้นหรือให้เห็นน่ะ มาก่อนอายุสิบหก เนาะถ้าเป็นอย่างนั้นน่ะถ้าเป็นอายุสิบหกปีแล้วเพิ่มมาเกิด อาการของโรคแล้วก็ลูกค้าถือมาเกินหนึ่งปีแล้วอย่างเงี้ยก็ยังคงจะต้องให้ความคุ้มครองนะคะแม้ว่าจะเป็นโรคที่เป็นมาแต่กำเนิดก็ตามอันนี้คือข้อที่หนึ่งเนาะ ข้อที่สองก็คือเรื่องเกี่ยวกับการตรวจรักษาหรือว่าการผ่าตัดเสริมสวย ไม่ว่าจะเป็นพวกผิวพรรณสิวฝ้าอะไรพวกนี้ก็จะถือว่าเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะ โรคผิวหนังเบิกได้นะพวกโรคผิวหนังต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเบิกได้แต่ว่าเวชสำอางบางอย่างอาจจะเบิกไม่ได้นะคะเช่นพวก โลชั่นเพื่อแก้อาการผิวแห้งอย่างเงี้ยหรือว่ายารักษาสิวอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเบิกไม่ได้นะคะส่วนที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับความงามที่เบิกในประกันสุขภาพได้เนี่ยมีอยู่อย่างเดียวก็คือ การตกแต่งบาดแผล เนื่องมาจากอุบัติเหตุอันเนี้ยจะสามารถเบิกในประกันสุขภาพได้นะคะข้อที่สามนะคะก็คือเรื่องเกี่ยวกับการตั้งครรภ์เนาะการคลอดบุตรหรือว่าแท้งหรือว่าภาวะแทรกซ้อนจากการตั้งครรภ์นะคะพวกนี้ก็จะถือเป็นข้อยกเว้นที่เราเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะยกตัวอย่างพวกเอ่ออาจจะมีแบบภาวะ แทรกซ้อนเช่นเป็นเบาหวานระหว่างการตั้งครรภ์แบบนี้ก็จะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะยกเว้นประกันสุขภาพบางแผนที่มีการขยายความคุ้มครองไปถึงเรื่องเกี่ยวกับการคลอดบุตรแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นเนี่ยข้อยกเว้นข้อนี้ยังคงมีอยู่ในประกันสุขภาพเล่มนั้นนะคะแต่เขาจะไป มีบันทึกสลักหลังเพิ่มเติมความคุ้มครองเกี่ยวกับการคลอดบุตรและการตั้งครรภ์น่ะแล้วเขาก็จะไปเขียนระบุในนั้นอีกทีหนึ่งว่าเขาจะมีวงเงินให้เท่าไหร่และคุ้มครองอะไรบ้างอย่างนี้เนาะเพราะว่าในตัวประกันสุขภาพใหญ่อะมันจะไม่คุ้มครองคลอดบุตรแต่ว่ามีวงเงินเพิ่มให้เป็นบันทึกสลักหลังเกี่ยวกับความคุ้มครองคลอดบุตรเพิ่มเติมนะจ๊ะ ข้อที่สี่ก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคเอดส์แล้วก็โรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะอันนี้กิฟขอไม่ขยายความเนาะเพราะว่ามันจะเป็นรายละเอียดทางการแพทย์ก็สามารถอ่านรายละเอียดได้เลยนะคะมันก็จะมีรายละเอียดอยู่ว่าเออภาวะอย่างไรอย่างไรนะจะเบิกไม่ได้ในประกันสุขภาพนะคะก็จำง่ายๆว่าโรคเอดส์แล้วก็โรคทางเพศสัมพันธ์เบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะจ๊ะ ข้อที่ห้าก็คือ การตรวจรักษาหรือการป้องกันหรือการใช้ยาเพื่อชะลอความเสื่อมของวัยนะคะ ถ้าพูดเป็นภาษาให้เข้าใจง่ายๆก็คือพวกเวชศาสตร์ชะลอวัยต่างๆเนี่ยจะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะแล้วก็การให้ฮอร์โมนวัยทองอะไรอย่างเงี้ยก็เบิกในประกันสุขภาพไม่ได้เหมือนกันค่ะ อ๋อการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะก็เบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะข้อที่หกก็คือการตรวจสุขภาพค่ะแล้วก็การร้องขอเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลเนาะอันเนี้ย เป็นข้อที่กิฟขออนุญาตขยายความเพราะว่ามันมีประเด็นเยอะเหมือนกันนะ อย่างแรกเลยคือเรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ย การตรวจสุขภาพเนี่ยเราต้องแยกก่อนว่ามันไม่ใช่การตรวจวินิจฉัยนะคะการตรวจวินิจฉัยเนี่ยเบิกในประกันสุขภาพได้กิฟยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้สมมุติว่า เรามีอาการแบบปวดท้องท้องอืดท้องเฟ้อมากๆเลยเนาะเราก็ไปหาหมอใช่ไหมแล้วคุณหมอบอกว่าด้วยวัยด้วยอาการใดๆต่างๆเนี่ยมันดูแล้วมีความเสี่ยงที่อาจจะมีความผิดปกติในลำไส้ซึ่งคุณหมอจำเป็นที่จะต้องส่งให้เราไปตรวจ เอ่อส่องกล้องลำไส้ เพื่อที่จะวินิจฉัยแล้วก็รักษาอาการที่เราเป็นอยู่ได้ ถ้าแบบนี้มันเรียกว่าการตรวจวินิจฉัยนะคะ ไม่ใช่ไม่ใช่ตรวจ ไม่ใช่ตรวจสุขภาพ เรียกว่าตรวจวินิจฉัย ถ้าแบบนี้มันเบิกได้นะคะ เบิกในประกันสุขภาพได้ไม่มีปัญหา แต่กลับกัน ตรวจส่องกล้องลำไส้เหมือนกันเลย แต่ไม่ได้เกิดจากว่าเรามีโรคอะไรหรอก แต่ว่าบังเอิญว่าเพื่อนเราเพื่อนสนิทเราเพิ่งตรวจเจอว่าเป็นมะเร็งลำไส้ เออเราก็เลยรู้สึกแบบตกใจขึ้นมา แล้วก็หวั่นใจว่าเออตัวเองก็ท้องผูกนิดนึงเหมือนกันนะ เออกังวลว่ะ อยากไปตรวจส่องกล้องลำไส้เพื่อความสบายใจของตัวเอง ถ้าแบบนี้มันจะไม่ใช่การตรวจวินิจฉัยแล้ว มันเป็นการตรวจสุขภาพเนาะ ซึ่งเราจะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะ แต่ว่ามีประกันสุขภาพบางตัวที่ขยายความคุ้มครองมีค่าตรวจสุขภาพให้ใช่ไหม มีวงเงินตรวจสุขภาพให้ เขาก็จะไปแยกอยู่ในบันทึกสลักหลังว่ามีวงเงินค่าตรวจสุขภาพให้เพิ่มเติม แต่กิฟก็ไม่แนะนำนะ ถ้าเป็นเคสตัวอย่างที่กิฟเล่าให้ฟังเนี่ย แล้วคุณบอกว่าคุณจะไปเบิกค่าตรวจส่องกล้องลำไส้เนี้ยในวงเงินค่าตรวจสุขภาพของแผนประกันสุขภาพแบบพิเศษของคุณอย่างเงี้ย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่วงเงินค่าตรวจสุขภาพประจำปีอะค่ะของ แผนประกันสุขภาพอะเขาจะให้แค่ปีละครั้ง ส่วนใหญ่มันเป็นอย่างนั้นนะ ดังนั้นนะถ้าคุณเอาผ่าตัด เอาส่องกล้องลำไส้ไม่ใช่ผ่าตัด เอาตรวจตรวจส่องกล้องลำไส้เนี่ยไปเบิกในวงเงินตรวจสุขภาพครั้งนั้นน่ะ ทั้งปีนั้นน่ะคุณก็จะใช้ไม่ได้แล้วนะสำหรับการตรวจสุขภาพประจำปีนะคะ ดังนั้นไอ้ตรงเรื่องเงื่อนไขเนี่ยแม้ว่าประกันสุขภาพที่มีวงเงินค่าตรวจสุขภาพพิเศษก็ตามเนี่ย ก็จำเป็นที่จะต้อง ศึกษาเงื่อนไขให้ดีเนาะก่อนที่เราจะตัดสินใจว่าเออเราจะเอาไปใช้ตรวจอะไรบ้างเนาะแต่ถ้าเกิดเป็นประกันสุขภาพปกติที่ไม่มีฟังก์ชันเสริมตรงนั้นน่ะการตรวจสุขภาพจะเบิกไม่ได้เลยนะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของการร้องขอเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล อันนี้กิฟก็มีตัวอย่างของลูกค้าของตัวกิฟเองเลยนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยนอนโรงพยาบาลรักษาโรคจริงๆรักษาหายแล้วแหละ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขากลับบ้านไปอ่ะไม่มีคนดูแล เขาก็เลยพยายามที่จะให้หมออ่ะแบบ ยังประวิงไว้ก่อน ยังไม่ต้องให้เขารีบออกจากโรงพยาบาลอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งมันไม่มีการรักษาละ มันไม่จำเป็นต้องรักษาละ ไม่มีการให้ยา ไม่มีหัตถการอะไรใดๆทั้งสิ้นแล้วนะคะ เหมือนอยู่เพื่อแบบดูอาการเฉยๆอะไรประมาณนี้เนาะ ปรากฏว่าบริษัทประกันเนี่ยเคลมให้เฉพาะในช่วงวันที่มีการรักษานะ แล้วช่วงวันหลังอ่ะที่ไม่ได้มีการรักษาใดๆแล้วอ่ะเหมือนนอนไปเฉยๆเนี่ย เขาเหมือนเขาดูออกอ่ะเขาปฏิเสธเคลมในช่วงวันหลังๆนั้นน่ะมานะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะต้องโต้แย้งสินไหมกันน่ะ เราก็จะต้องมีการโต้แย้งไปว่าเออ มันมีความจำเป็นทางการแพทย์ที่จะต้องนอนโรงพยาบาลต่อนะ ไม่ได้แบบ อยู่ต่อโดยไม่จำเป็นอย่างเงี้ยทีนี้บริษัทประกันก็ขอใบความคิดเห็นแพทย์เพื่อที่จะชี้แจงว่าวันหลังๆนั้นน่ะเป็นวันที่มีการรักษาเกิดขึ้นจริงมีความจำเป็นทางการแพทย์จริงแต่ในเคสเนี้ยแพทย์ไม่เขียนให้นะคะเพราะว่าแพทย์ก็ แอบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นที่ต้องอยู่จริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เขียนว่ามันเป็นการร้องขอของลูกค้าเพื่อที่จะอยู่โรงพยาบาลต่อเนาะสุดท้ายเคสนี้ก็จบลงที่ว่าบริษัทประกันจ่ายให้เฉพาะวันที่มีการรักษานะส่วนวันที่เหมือนลูกค้าร้องขอที่จะนอนอยู่โรงพยาบาลเฉยๆแล้วไม่ได้มีการรักษาอะไรแล้วอะช่วงวันนั้นน่ะประมาณสองวันหลังอะลูกค้าจะต้องจ่ายเองนะคะก็ใช้ข้อยกเว้นเนี้ยแหละข้อที่หกเนี้ยแหละนะคะว่าเป็นการร้องขอเข้ารักษาตัวในโรงพยาบาลนะเป็นการเป็นเหตุผลในการปฏิเสธ สินไหมในสองวันสุดท้ายนะจ๊ะ อืม ข้อที่เจ็ดนะคะข้อต่อไปก็คือเรื่องเกี่ยวกับสายตาการทำเลสิกการตัดแว่น อะไรพวกนี้จะไม่อยู่ในความคุ้มครองของประกันสุขภาพนะคะแต่โรคทางตาโรคตาอันเนี้ยเบิกได้นะคะอยู่ในความคุ้มครองของประกันสุขภาพนะต้อหินต้อกระจกผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยเบิกได้นะคะแต่สายตา <laughs> เรื่องของสายตาตัดแว่นทำเลสิกอันเนี้ยเบิกไม่ได้นะ ข้อที่แปดค่ะคือเกี่ยวกับเรื่องการทำฟันอันนี้ก็มีประเด็นคำถามที่เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะคะโดยตัวของประกันสุขภาพปกติของตัวมันเองเลยเนี่ย จะเบิกเกี่ยวกับการทำฟันไม่ได้นะคะมีแผนประกันบางแผนที่ เอ่อเหมือนขยายความคุ้มครองไปเรื่องทันตกรรมอันนั้นเขาก็จะมีบันทึกสลักหลังแยกออกไปว่าเขาคุ้มครองทันตกรรมเพิ่มเติมนะ และคุ้มครองรายละเอียดอย่างไรบ้างวงเงินเท่าไหร่บ้างใช่ไหมแต่ตัวประกันสุขภาพที่เป็นเล่มหลักตัวเนี้ยอ่าสิบสามหมวดเนี่ยอันเนี้ย ไม่รวมเรื่องเกี่ยวกับการทำฟันนะคะ จะรวมแค่กรณีเดียวเลยก็คือทันตกรรมที่เกิดจากอุบัติเหตุ นะทีนี้คำว่าทันตกรรมที่เกิดจากอุบัติเหตุเนี่ย จะไม่รวมอุบัติเหตุที่เกิดจากการกินเคี้ยวหรือกลืนนะ อันนี้ไม่นับเป็นอุบัติเหตุ ยกตัวอย่างเช่นวันนี้กิฟแบบ กินข้าวแทะกระดูกไก่ กัดกระดูกไก่ฟันแตกนะอุบัติเหตุจากการกัดกระดูกไก่อ่ะไม่ได้นะคะก็จะไปเคลมในประกันสุขภาพอ่ะไม่ได้นะ ยกเว้นว่าประกันสุขภาพเล่มนั้นมีความคุ้มครองทำฟันเพิ่มเติมก็อีกเรื่องเนาะอืมนะจ๊ะแต่ถ้าเกิดเป็นการแบบสมมติว่าล้ม หน้าฟาดพื้นฟันแตกต้องมีการแบบทำฟันนะซึ่งทันตกรรมเนี้ยมันเกิดขึ้นจากสาเหตุของอุบัติเหตุอย่างเงี้ยอันเนี้ยเบิกในประกันสุขภาพได้นะคะ ข้อต่อไปก็คือข้อที่เก้านะคะ การรักษาแล้วก็การบำบัดเกี่ยวกับการติดยาเสพติด บุหรี่เหล้า อะไรต่างๆนี้ไม่ต้องขยายความเนาะชัดเจนอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าเป็นเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วมาเจ็บป่วยจากเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเบิกไม่ได้นะคะ ข้อที่สิบก็คือการตรวจรักษาอาการที่เกี่ยวกับภาวะจิตใจ หรือว่าโรคทางจิตเวช การวิตกกังวลสมาธิสั้น หรือโรคที่เกิดจากความเครียดนะคะ อันนี้ก็จะเบิกไม่ได้นะ เรื่องนี้ถือว่า เรื่องเกี่ยวกับโรคทางจิตเวชเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่เซนซิทีฟในสำหรับ การพิจารณาประกันสุขภาพนะคะ ถึงขั้นที่ว่าถ้าใครเคยมีประวัติในการหา หมอที่เกี่ยวกับเรื่องจิตเวชเนี่ย แล้วมาทำประกันสุขภาพเนี่ย จะทำได้ยากมาก เราพูดกันตามตรงไปตรงมาเลย เช่นแบบมีประวัติซึมเศร้าอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้เจอเยอะนะคะ ที่ลูกค้ามีประวัติเคยรักษาอาการซึมเศร้าหรือว่าแพนิคอะไรอย่างเงี้ย เวลาเราส่งเรื่องเข้าไปอ่ะ ก็มักจะถูกปฏิเสธการรับประกันสุขภาพทั้งเล่มเลย คือเขา ไม่ไม่ให้ทำประกันสุขภาพทั้งเล่มเลยนะคะ ซึ่งกิ๊บเคยมีการถามเหตุผลมา ทางทางฝ่ายพิจารณารับประกันก็มีการชี้แจงเหตุผลมาว่าเอ่อ ในในมุมมองของประกันสุขภาพมองว่าการที่เรามีประวัติทางจิตเวชเนี่ยมันมีผลกระทบกับร่างกายในหลายๆด้านเลยครอบคลุมและก็อาจจะรวมไปถึงทำให้เรามีความใส่ใจที่จะรักษาตัวเองอะรักษาความสุขภาพของตัวเองอะน้อยลงไปอีกด้วยอย่างเงี้ยนะคะมันก็เลยทำให้ เป็นเรื่องที่บริษัทประกัน ถือว่ามองว่ามีความเสี่ยงสูงเกินกว่าเขาจะรับประกันสุขภาพได้นะคะเพราะฉะนั้นทุกคนอย่าเครียดแล้วก็รักษาสภาวะจิตใจและร่างกายกันดีๆนะจ๊ะข้อที่สิบเอ็ดนะคะ ข้อที่สิบเอ็ดก็คือเรื่องเกี่ยวกับ การ รักษาที่อยู่ในระหว่างการทดลองเนาะ แล้วก็การรักษาการหยุดหายใจขณะหลับพวกเรื่องการตรวจ sleep test ต่างๆเนาะ เอ่ออันเนี้ย จะมีบางส่วนที่สับสนเพราะว่าประกันสุขภาพมาตรฐานเก่าบางเล่มอะเบิกได้นะลูกค้าบางคนอะอาจจะเคยเบิก sleep test จากประกันสุขภาพรุ่นเก่าๆอะ มันอาจจะยังไม่มีข้อยกเว้นข้อนี้นะคะแล้วก็เบิกได้มาพอตอนหลังมาทำประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่เนี่ย ตัวเนี้ยเบิกไม่ได้นะหรือว่าการรักษาอื่นๆที่มันยังอยู่ในระหว่างการทดลองมันเขาจะมองว่ามันยังไม่เป็นการแพทย์แผนปัจจุบันอย่างเงี้ยเขาก็ ปฏิเสธการเคลมได้ แต่ที่เห็นเยอะๆเลยเนี่ยคือ sleep test เนี่ยแหละ แล้วก็ภาวะหยุดหายใจขณะหลับเนี่ยแหละ ถ้าเกิดเกี่ยวกับอาการนอนกรนเกี่ยวกับอะไรพวกนี้จะเบิกในประกันสุขภาพอะค่ะ จะเบิกไม่ได้เพราะข้อยกเว้นข้อนี้นะคะ ข้อที่ สิบสอง ก็คือการปลูกฝีหรือการฉีดวัคซีนป้องกันโรคนะคะ ประกันสุขภาพเนี่ยเขามุ่งเน้นไปที่การรักษาเป็นหลัก มุ่งเน้นการเคลมที่การรักษาเป็นหลัก ยังไม่ได้ครอบคลุมไปถึงการป้องกันมากนัก การฉีดวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องของการป้องกันโรคเนาะ จะมีวัคซีนอยู่แค่สองตัวเท่านั้นที่เบิกในประกันสุขภาพได้ทุกเล่มในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือ เอ่อ วัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าหลังจากถูกสัตว์กัด แล้วก็วัคซีนป้องกันบาดทะยักหลังจากอาการบาดเจ็บนะคะ สองตัวนี้ที่เบิกได้ นอกเหนือจากนี้วัคซีนจะเบิกไม่ได้นะ ก็จะมีคำถามยอดฮิตสำหรับประกันเด็กว่าเด็กทำประกันสุขภาพเด็กแล้วเบิกค่าฉีดวัคซีนได้ไหม ก็ไม่ได้นะคะ เบิกไม่ได้นะ มีประกันสุขภาพแค่บางตัวเท่านั้นเลยที่มีค่าฉีดวัคซีน มีวงเงินค่าฉีดวัคซีนให้ ซึ่งวงเงินค่าฉีดวัคซีนนั้นน่ะ คุณก็ต้องไปดูอีกนะว่ามันมีเงื่อนไขอะไรที่เขาให้มา เพราะว่าหลายแผนประกันที่มีค่าฉีดวัคซีนน่ะ แต่พอไปดูแล้วระยะเวลารอคอยมันเกินหนึ่งปี คือต้องหนึ่งปีขึ้นไปถึงจะเบิกค่าฉีดวัคซีนได้ ซึ่งถ้าแบบนั้นสำหรับเด็กก็อาจจะเหลือวัคซีนให้ฉีดไม่เยอะเนาะ เพราะว่าวัคซีนส่วนใหญ่ที่เราต้องฉีดกันสำหรับเด็กเนี่ยมันช่วงขวบปีแรกอย่างนี้นะคะ ดังนั้นน่ะแม้ว่าจะเป็นถ้าประกันสุขภาพปกติเบิกค่าฉีดวัคซีนไม่ได้อยู่แล้วล่ะ แต่แม้ว่าจะเป็นประกันสุขภาพที่ขยายความคุ้มครอง มีวงเงินฉีดวัคซีนให้ ก็จำเป็นต้องศึกษาเงื่อนไขกันดีๆนะคะ ข้อที่ สิบสาม นะคะ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับแพทย์ทางเลือกนะ แพทย์ทางเลือกไม่ว่าจะเป็นฝังเข็ม ยาจีน ยาไทย จัดกระดูก อะไรพวกนี้นะคะ ก็ถือว่าไม่รวมอยู่ในประกันสุขภาพนะคะ เป็นข้อยกเว้นในประกันสุขภาพนะ จะมีแค่บางประกันสุขภาพเท่านั้นที่มีการขยายความคุ้มครองเป็นบันทึกสลักหลังไปให้ความคุ้มครองเป็นวงเงินเพิ่มเติมสำหรับแพทย์ทางเลือกเนาะ แต่ถ้าประกันสุขภาพปกติข้อนี้ก็เป็นข้อยกเว้นของทุกประกันเลยนะคะ แพทย์ทางเลือกเบิกไม่ได้นะจ๊ะ เบิกได้เฉพาะแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ มาถึงข้อที่ สิบสี่ นะ ข้อที่ สิบสี่ ก็คือการรักษาที่แพทย์สั่งให้กับตัวเอง หรือแพทย์สั่งให้กับพ่อแม่คู่สมรสและลูกของตัวเองนะคะ ก็จะเบิกไม่ได้ ข้อยกเว้นข้อนี้กิ๊บไม่ค่อยเจอเคสจริงเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้ว โดยส่วนใหญ่ตามมาตรฐานทางการแพทย์เนี่ยก็มักจะไม่ให้หมอเนี่ยเป็นเจ้าของไข้กับ เอ่อคนไข้ที่เป็นพ่อแม่คู่สมรสลูกหรือแบบคนใกล้ชิดในครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ข้อที่สิบห้าค่ะก็คือ การพยายามฆ่าตัวตายหรือการทำร้ายร่างกายตัวเองนะ ถ้ามันจะมีค่าใช้จ่ายหรือค่ารักษาเกิดขึ้นเนี่ย เช่นอ่ะค่าล้างท้องหรือว่าแบบอ่ะกระโดดตึก อาจจะแบบไม่ตายหรือตายหรืออะไรไม่รู้อะแต่ว่ามีการต้องรักษาอะไรพวกนี้ค่ารักษาพวกนี้จะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้เลยนะคะ อืม ข้อต่อไปข้อที่สิบหกนะคะนี้จะเกี่ยวกับนักดื่มนะต้องทราบไว้ ถ้าการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นโดยมีระดับแอลกอฮอล์ในร่างกายตั้งแต่หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์เป็นต้นไปนะเช่นเมาแล้วขับอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเกิดอุบัติเหตุเนี้ยชัดเจนถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามันมีค่ารักษาเนี่ยเราก็จะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้ด้วยนะคะคดีอาญาก็โดนแล้วด้วยแล้วก็ถ้าถ้าแบบประสบอุบัติเหตุบาดเจ็บขึ้นมาก็ต้องจ่ายค่ารักษาเองด้วยนะจ๊ะ ข้อที่สิบเจ็ดค่ะการบาดเจ็บที่เกิดขึ้นในขณะที่ก่ออาชญากรรมนะ คือถ้าเกิดว่าเป็นโจรเนี่ยแล้วป่วย ไปเคลมประกันสุขภาพอันนี้เคลมได้นะโจรเคลมประกันสุขภาพในกรณีป่วยไข้ปกติอย่างเงี้ยได้ประกันสุขภาพไม่ได้ตัดสินเรื่องคนดีคนเลวเนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าไปก่ออาชญากรรม แล้วเราเกิดการบาดเจ็บมาในระหว่างที่ก่ออาชญากรรมนั้นอย่างเงี้ยนะถ้าแบบเนี้ยก็จะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะคะ ไม่รับผิดชอบความเสี่ยงที่เกิดจากการก่ออาชญากรรม ข้อที่สิบแปดแล้วเนาะสิบแปดก็คือการบาดเจ็บที่เกิดจากการแข่งขันตามรายการที่กำหนดนะมันมีแข่งม้าแข่งรถแข่งเรือแข่งกีฬาผาดโผนต่างๆอ่ะรวมไปถึงการดำน้ำลึกด้วยนะคะอันนี้ก็ถ้าเกิดมันมีการบาดเจ็บหรืออะไรเกิดขึ้นเนาะมีค่าใช้จ่ายเนี่ยค่ารักษาก็จะเบิกในประกันสุขภาพไม่ได้นะจ๊ะอืมดำน้ำลึกคือต้องลึกจริงๆนะเขามีนิยามของเขาอยู่นะอ่านดูข้างล่างได้เลยนะคะต้องแบบใส่ถังอะไรอย่างเงี้ยจริงจังนะ สงครามการรุกรานไม่ว่าจะเป็นการประกาศสงครามก็ตามหรือว่ากบฏหรือว่าการปฏิวัติ รัฐประหารการจลาจลนะคะอันเนี้ยก็เป็นหนึ่งในประเด็นที่เพจแม่มณีเองเราเคยเปิดเรื่องนี้ขึ้นมานะในช่วงเริ่มเริ่มของเหตุการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาเนาะเราเคยแบบเหมือนเปิดประเด็นเรื่องนี้ขึ้นมาว่า เป็นไปได้ไหมที่เราจะขอแบบผ่อนปรนข้อยกเว้นข้อนี้ ในช่วงนั้นไปก่อนอะไรอย่างนี้นะคะซึ่งสุดท้ายเขาก็ไม่ได้ผ่อนปรนข้อยกเว้นนี้เนาะเพราะว่าข้อยกเว้นนี้ยังคงเป็นข้อยกเว้นหลักที่จำเป็นสำหรับธุรกิจประกันเนาะเพราะว่าเรื่องของสงครามเรื่องของการปฏิวัติอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความเสี่ยงที่ใหญ่จนเกินไป ที่ มันอาจจะกระทบทางธุรกิจเลยก็ได้นะถ้าไม่ได้บัญญัติข้อนี้ไว้เป็นข้อยกเว้นนะคะแต่ว่า เอ่อ เรื่องนี้แก้ปัญหาได้นะด้วยสินไหมกรุณาค่ะ หลายครั้งเนี่ยเรา ตามข้อยกเว้นน่ะมันไม่ได้ใช่ไหมมันถือเป็นสงครามแล้วนะเพราะว่าใน ในข้อกำหนดเนี่ยเขียนไว้ชัดเจนว่าไม่จำเป็นต้องมีการประกาศสงครามอ่ะก็นับว่าเป็นสงครามได้แล้วนะอืมดังนั้นน่ะ ตามข้อยกเว้นมันอาจจะเคลมไม่ได้แต่บริษัทประกันน่ะเขาใช้สินไหมกรุณาในการจ่ายผลประโยชน์ให้กับผู้เอาประกันได้นะคะคำว่าสินไหมกรุณาคืออะไรคำว่าสินไหมกรุณาก็คือเงินน่ะที่จ่ายให้กับผู้เอาประกันนะคะ ไม่ได้เพราะว่าต้องจ่ายให้ตามสิทธิ์ของผู้เอาประกันแต่จ่ายให้ ด้วยเหตุผลทางมนุษยธรรมนะหรือพูดกันเป็นภาษาชาวบ้านก็คือว่าไม่ได้ต้องจ่ายหรอกแต่อยากจ่ายให้นะสินไหมกรุณาเนี่ยในช่วงสถานการณ์ความไม่สงบชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยบริษัทประกันก็มีการจ่ายสินไหมกรุณาเกิดขึ้นหลายเคสนะคะไม่ว่าจะเป็นเอ่อประกันวินาศภัยเรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆนะที่มีมีความเสียหายเกิดขึ้นเนาะหรือว่าฝั่งประกันชีวิตเองอ่ะก็มีการจ่ายสินไหมกรุณาเกิดขึ้นเนาะหรือเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ที่มันอาจจะเป็นโศกนาฏกรรมต่างๆอ่ะ ที่ผ่านมาแล้วอ่ะแต่เราอ่ะไม่ได้รู้ เขาหลายครั้งที่บริษัทประกันอ่ะเขาจ่ายเงินไปให้กับผู้เอาประกันอ่ะมากไปกว่า เงินเอาประกันที่ผู้เอาประกันจะได้ตามสิทธิ์อีกนะก็เป็นการจ่ายไปเพื่อแบบ ช่วยเหลืออย่างเงี้ยเขาก็จะใช้เป็นสินไหมกรุณานะคะแต่เรื่องพวกเนี้ยเราไม่ค่อยรู้กันนะไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่ถ้ามันจะมีการจ่ายสินไหมกรุณาเขาไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่เหตุผลก็เพราะว่า เอ่อการจ่ายพวกนี้มันเป็นการจ่ายที่ไม่ได้เกิดตามสิทธิ์ของกรมธรรม์เนาะมันเป็นการจ่ายเพื่อมนุษยธรรมอย่างเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้มันเกิดเป็นบรรทัดฐานที่ผูกมัดบริษัทประกันนะคะดังนั้นน่ะในความเป็นจริงบริษัทประกันที่แบบจ่ายเยอะกว่าที่เขาควรจะต้องจ่ายอ่ะมีนะเราแค่อาจจะไม่ได้เห็นตามหน้าสื่อเฉยๆนะคะไม่ใช่ว่าบริษัทประกันเป็นผู้ร้ายอย่างเดียวนะเออเป็นพระเอกก็ก็เคยเป็นนะคะนอกจากเรื่องสงครามแล้วนะคะการก่อการร้ายเนี่ยก็ยังถือเป็น หนึ่งในข้อยกเว้นของประกันสุขภาพเหมือนกันนะคะแล้วก็ข้อสุดท้ายก็คือข้อที่เกี่ยวกับการแผ่รังสีและการแพร่กัมมันตภาพรังสีจากเชื้อเพลิงนิวเคลียร์อ่ะอาจจะไกลตัวไปสักนิดนึงเนาะข้อนี้แต่ก็ไม่แน่นะวันหนึ่งประเทศไทยอาจจะมีโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ก็ได้ข้อนี้ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องใกล้ตัวขึ้นมาก็ได้นะคะสามข้อสุดท้ายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องสงครามเรื่องการก่อการร้ายหรือว่าเรื่องการแผ่รังสีกัมมันตภาพรังสีเนี่ยเป็นข้อยกเว้นที่จะปกป้องธุรกิจประกันเป็นหลักนะคะเพราะว่าเหตุการณ์ทั้งสามข้อนี้ถ้ามันเกิดขึ้นจริงๆอ่ะมันจะส่งผลกระทบแบบเสียหายอ่ะถึงจำนวนคนที่ค่อนข้างมหาศาลนะคะถ้าเกิดว่าบริษัทประกันจะต้องแบบมาจ่ายเคลมกันหมดเนี่ยมันก็จะกระทบกับภาวะทางการเงินโดยรวมของทั้งธุรกิจประกันเลยนะก็เลยจำเป็นต้องมีข้อยกเว้นทั้งสามข้อนี้ไว้นะจ๊ะ แล้วก็นี่คือข้อยกเว้นทั่วไป ของประกันสุขภาพทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด ข้อนะคะ จากมาตรฐานประกันสุขภาพมาตรฐานใหม่ เอ่อ ถ้าเกิด นอกเหนือจาก ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้ แล้วก็ไม่ได้มีการปกปิดสาระสำคัญ ไม่ได้มีการฉ้อฉลประกันภัย เอ่อ ไม่ได้มีการเคลมโดยไม่มีความจำเป็นทางการแพทย์ อย่างนี้เนาะ ถ้านอกจาก ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้แล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรอ่ะ พูดกันตรงๆ ก็จะต้องเคลมได้ นะคะ ก็จะต้องเคลมได้ เบิกได้ตามสิทธิ์ของเรา กิฟหวังว่าที่เรามาสรุปกัน ยี่สิบเอ็ด ข้อนี้เนี่ย จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อยากให้ทำประกันสุขภาพโดยที่มีความเข้าใจว่าอะไรที่มันเคลมได้และอะไรที่มันเคลมไม่ได้ ก็คุยกันตรงๆตั้งแต่แรกเลยนะจ๊ะ ก็ก่อนที่จะจบฝากไทยอินด้วยนะคะ อยากซื้ออยากขายประกันสุขภาพประกันชีวิตหลายค่าย ทักไลน์แม่มณีนะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย